สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับสาวอรเลขเด็ด กับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่นอยนะคะ ในงวดของวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้น้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันนะคะ พี่ๆเนาะสำหรับโค้งสุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ ย้ำนะคะ เป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้เด่นไปที่ แปด เก้า สี่ นะคะ วิ่งรูดนะคะที่ แปด นะคะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ท่านใดชอบก็ค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะ ไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ แนวทางก็มีทั้งเข้าแล้วก็หลุดนะคะพี่ๆไม่ชอบแปดนะคะ ก็เอาเก้ากับสี่ไปพิจารณาได้นะคะพี่ๆไปจับคู่จับวินกับตัวเลขที่พี่ๆสมาชิกชอบได้นะคะ ส่วนตัวเน้นนะคะ ชุดเน้นก็จะมีหกคู่นะคะพี่ๆดูชุดเน้นมีหกคู่นะคะ ชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นวันนี้นะคะ ก็จะมีหกคู่นะคะพี่ๆเดี๋ยวมาดูตัวเน้นตัวเจาะตัวกันนะคะ ชุดเน้นนะคะก็จะมีแปดสี่ แปดเก้า เก้าสี่นะคะ แล้วก็แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าห้านะคะพี่ๆสำหรับตัวเน้น แล้วก็ชุดกันนะคะ ชุดกันกันก็จะกันไปที่หนึ่งสี่ สี่สอง เก้าเจ็ดนะคะพี่ๆท่านใดชอบก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะคะ ไม่ชอบสูตรนี้ก็เอ่อไปรับชมชุดสูตรหนึ่งเม็ดเดียวได้นะคะพี่ๆชุดนั้นก็จะเม็ดเดียวเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะสำหรับสูตรนี้นี่จะคัดให้สอง เอ่อชุดสองตัวบนล่างแล้วก็ชุดสามตัวนะคะหนึ่งชุด สำหรับท่านใดนะคะ อยากเข้ากลุ่มแนวทางสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ ในกลุ่มก็จะมีหวยหุ้นนะคะ ลงให้ตั้งแต่รอบเช้าถึงรอบดึกนะคะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบแนวทางหวยหุ้นก็สามารถเข้าไปได้นะคะ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ แล้วก็ขอเข้ากลุ่มนะคะ ทักมาแล้วอย่าลืมนะคะว่าขอเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวน้องแอดจะดึงเข้าเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ จะสิ้นปีแล้วขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะคะ ขอให้มีแปดมีเก้ามีสี่นะคะ พี่ๆวันนี้เนาะ ท่านใดที่มารับชมขอให้ปังๆนะคะสำหรับคลิปนี้โชคดีกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ